อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ Ameer Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่พัทยากลางครับจังหวัดชลบุรีมีงานมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมนะครับถิ่นตะวันออกจัดขึ้นที่ชายหาดพัทยานะครับอยู่พัทยากลางครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศณช่วงเวลานี้ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีร้านค้าแล้วก็มีสถาบันมัสยิดต่างๆนะครับมาออกร้านจำหน่ายกันในงานแล้วก็มีการสาธิตนะครับในเรื่องของการหุงข้าวหมกด้วยแต่ตอนนี้จะพาทุกท่านได้ไปชมร้านค้าต่างๆนะครับที่มีส่วนร่วมในงาน เมืองพัทยานั้นถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสำคัญนะครับทางภาคตะวันออกนั้นตรงนี้เราไปดูกันนะครับทุกร้านนั้นมีเมนูฮาลาลหลายร้านมากนะครับที่บอกร้านค้าตรงนี้เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับงานมหกรรมนะครับวัฒนธรรมมุสลิมนะครับถิ่นตะวันออกก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับที่มาร่วมในงานนะครับอยู่ตลอดแนวชายหาดพัทยานะครับเราอยู่ที่พัทยากลางจังหวัดชลบุรีร้านนี้ก็จะเป็นร้านนะครับอัญมณีนะครับซึ่งเป็นร้านที่โอ้โหมีหลากหลายมากและก็เป็นที่ สนใจสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่ ได้แวะเวียนเข้ามานะครับเลือกชมอัญมณีนะครับถือว่าเป็นของดี ที่มีจำหน่ายในงานแห่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นร้านที่ส่วนหนึ่งนะครับที่มาร่วมในงานครับจำหน่ายทั้ง ทั้งเพชรทั้งพลอย นะครับต่างๆมากมายเลยทีเดียว ตัวเรือนเจวเวลรี่นะครับ ก็มากมายครับตอนนี้ ที่ได้เห็นอยู่ ก็เป็นสีสันในงานนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของร้านที่เป็นเสื้อผ้า ตามงานการกุศลงานน้ำชาการกุศลของมัสยิดต่างๆก็จะเห็นเสื้อผ้านะครับที่นี่ก็มีครับก็มีคัดร้านที่เด็ดๆนะครับมาร่วมในการ โปรโมทของงาน ที่พัทยากลางนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นเสื้อผ้านะครับตอนนี้ณช่วงเวลา บ่ายๆอย่างนี้นะครับก็มีผู้ที่ สนับสนุนร้านค้ากันแล้ว มีร้านของเล่นครับใครที่พาลูกหลานมา ได้ควักแน่ นะครับ นี่ครับขนมไทย โซเฟียขนมครก นะครับพนัสนิคมอันนี้เป็นพี่น้องจากชลบุรีเช่นกันครับขนมครกนะครับจากพนัสนิคมอันนี้เป็นขนมครกที่เป็นสูตรเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนไหนชื่อโซเฟีย
คนนี้ค่ะ
อ่านี่เจ้าของร้านกำลังแคะอยู่นะครับคุณโซเฟียครับ
พอดีเตามันติดไปหน่อยค่ะ
เป็นไงครับ
ก็โอเคค่ะ อร่อยหวานมัน
มีหน้าอะไรบ้างเอ่ย
มีต้นหอม มีข้าวโพดอ่ามีเผือกค่ะ
อ่าเชิญชวนท่านผู้ชมมาร่วมงานหน่อยครับ
แล้วก็มีหน้ากะทิ ค่ะอ่า <laughs> จะพูดว่าไงดี
มาร่วมงานกันที่พัทยากลาง
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญนะคะ มาร่วมงานกันที่พัทยากลางนะคะ
ครับผม
ค่ะ <laughs> สวัสดีจีแกะ
มหกรรมวัฒนธรรมมุสลิม
จ้า มหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมค่ะ
ถิ่นตะวันออก
ถิ่นตะวันออก เรียนเชิญนะคะทุกท่าน
ครับผม บางยีด้านหลังเถาะ ไหนก็ก็ทอดดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหมาโชว์หน้ากล้องนิดนึง นี่ครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยด้านหน้าเวทีนะครับก็มาซื้อขนมครกกล้วยทอดไปทานเล่นด้านหน้าได้อันนี้ก็จะเป็นมันใช่ไหม อ่ามันทอดโอเคครับผม โอ้โห นี่ครับทอดทุกอย่าง นะครับอันนี้ก็ยำสารพัด อ๋อข้าวหมกข้าวหมก <laughs> ขนมจีนน้ำยาปูนะครับครัวพี่ อ่าครัวพี่บังฮาลานนะจ๊ะอ่าครัวนี้มีอะไรบ้างลองบอกทีมงานหน่อยสิครับ
วันนี้มีเอ่อน้ำพริกถั่วแล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูมีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ค่ะกำลังทำอยู่ด้านหลังค่ะ
ครับผมอันนี้ร้านนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
พนัสนิคมเหมือนกันค่ะ
พนัสนิคมนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเอ่อผัดไทยกุ้งสดมีส้มตำทอดค่ะ
อืม อืม
มีหลายเมนูเลยค่ะ
หลายร้านนะครับอันนี้เป็น น้ำพริก
อันนี้น้ำพริกถั่วค่ะ
น้ำพริกถั่วนี่ของโบราณจริงๆต้องมีมะกรูดลอยอย่างนี้นะครับเขาก็นี่สุดยอด จากพนัสพนัสนิคมนี่ร้านเดียวกันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นพวก ส้มตำทอดอะไรพวกนี้นะครับคุณสลามครับผม อ๋อนี่ครับร้านค้าซึ่งตอนนี้ก็กำลังเตรียมเตรียมงานเตรียมการกันอยู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเกี๊ยว ห่อเป็นเส้นนะครับซุปน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวคำโต นะครับและอันนี้มีอะไรบางบอกเลยมีอะไรเชิญ
มีพิซซ่าพิซซ่าจ้ะชิ้นละสิบบาท
มาร่วม
ราคาหลักสิบอะไรหลักร้อยเลยจ้ามีทุกหน้าจ้า
นี่ อันนี้ชิ้นละสิบบาท
จ้า มาจากบ้านฉางเลยจ้า
บ้านฉางนะโอเคครับผมมีหลายหน้ามาก
จ้า
นะครับ
มีหน้าฉันก็หน้าเธอด้วย
นี่ หน้าฉันก็หน้าเธอด้วยนะจ๊ะนี่ครับมีหน้าฮาวายนะครับ double cheese อ่าร้านนี้นะครับวัยรุ่นชอบอันนี้เป็นร้านยำใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะยำจัดจ้านค่ะ
ยำจัดจ้านนี่ร้านจากไหนครับยกมานี่
ยกมานี่มาจากซอยเนินค่ะ
ซอยเนินจังหวัดชลบุรีนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับซอยเนินนะครับมาเห็นแล้วยำยำกระพุนน้ำมันงาขึ้นป้ายนี่เด็ดยังไงครับ
เด็ดอร่อย น้ำมันงาหอมอร่อยค่ะ
เดี๋ยวทีมงาน Ameer Channel จะต้องลองนะครับในส่วนของนี่ ยำ กระพุน น้ำมันงาครับ โอ้โหร้านนี้แต่งสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ น้ำผึ้ง อะไรนะน้ำผึ้งมะนาว โซดาด้วยอ่าร้อนๆเชิญนะครับ ครับแล้วก็มีหลายๆร้านครับร้านของกินที่นี่ นะครับในงานแห่งนี้ นะครับมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออก มีหลายร้านค้าครับ ใครที่ ชอบสายเนื้อนี่เลยนะครับมีเนื้อข้าวเหนียว อิ่มแบบจุกๆอะไรนะครับ
เนื้อทอดตับทอดครับ
โอเคเนื้อทอดตับทอด อ่าแดดเดียวนะครับมีหลายๆอย่างให้กับเนื้อ
ยุทธด้วยนะปัตตานี
อ๋อปูยุทธปัตตานีนี่คนปัตตานีนี่
ปัตตานีเลยค่ะวันนี้มีมัตตบะด้วยนะคะ
อ่า อ่ากระเจะมายุ
กระเจน่าอยู่
อ่า
Hari ni ada martabak. Martabak daging, martabak ayam. Mari jual di Pattaya hari ni. Ya.
มีมัตตบะไส้ไก่มีมัตตบะไส้เนื้อมีมัตตบะจิ้มแกงอ่า มัตตบะยังไม่เสร็จครับมองที่ห่อมัตตบะไปก่อนตอนนี้ นะครับ ไข่ปรุงทรงเครื่องไม้ละสามสิบบาทแล้วนี่มีเกี๊ยวซ่าด้วย
ใช่จ้ะเกี๊ยวซ่า
อ่ามีมีสองอย่างใช่ไหม
ใช่จ้ะมีเกี๊ยวซ่าทอดกรอบแล้วก็เกี๊ยวซ่าทอดน้ำแล้วก็เป็นไข่ปรุงทรงเครื่องจ้ะ
ร้านนู้นจากปัตตานีร้านนี้ยะลา
จากพัทยา <laughs> พัทยาเลย
พัทยานี่เลย อ๋อคนพัทยานะ
ใช่จ้ะ
เด็กพัทยาครับผมนี่มีฮาลาลมากมายนะครับท่านผู้ชมครับยังต่อเนื่อง มองเห็นไกลสุดหูสุดตานู่นเลยนะครับไปกันต่อครับไปดู นี่ร้านยำร้านทอด ต่างๆนะครับได้หลายร้าน ครับผม นี่ก็โรโรตีใช่ไหมครับ โรตีมัตตบะอันนี้เป็นขนมของฝาก ต่างๆนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีร้านอาหารที่มาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับฮาลาลทุกร้านนะครับอันนี้เป็น แหนมเนื้ออ่าแหนม
นี่แหนมเนื้อจ้า อันนี้เป็นแหนมไก่ อันนี้แหนมปลา ผลิตเองค่ะ
นี่
อยู่สุเหร่ายะหวากรุงเทพสาทร
ยะหวานี่อยู่ยะหวากรุงเทพมหานครนะครับแหนมนี่ทำเองหรือรับมา
ทำเองจะผลิตเองขายเอง
โอ้นี่ครับนะคะชื่อฮัจญะ
ปฏิมาค่ะ
ฮัจญะปฏิมานามสกุล
ปฏิปฏิกุลปัตยาโชติช่วง
เอาครับผมนี่ร้านนี้แหละครับร้านฟาติมาและเจ้าของร้านนี่นะครับให้เกียรติกับทีมงานครับมาขายผ่านหน้าจอให้พวกเราได้ดูได้ชมกันเลยนะครับขอบคุณนะครับ ร้านต่อไปนะครับนี่ยำแซ่บ ยำเสียบไม้อ๋อเขามีเป็นเสียบเสียบไม้นะมียังไงบ้างร้านนี้
อ่ามีเป็นอ่าไม้ละสิบบาทเป็นน้ำชาบูครับผมแล้วก็เป็นเหมือนกันเป็นเป็นเป็นยำยำแซ่บครับผม
ครับแล้วก็มีอ่าน้ำมีถ้วยมีอะไรให้เรียบร้อยเลย น่า ครับเห็นแล้วนี่ สุดยอดเลยนะครับกับบรรยากาศในตอนนี้นะครับ ครับสวัสดีกุ้มครับ บางยีร้านอะไรครับเอาสัมภาษณ์บางยีเลยมีร้านอะไรครับ
นี่เลยครับ ร้านมาเรียมีไก่ฉีกครับ
เชิญครับ มีไก่ฉีก
ครับผม
เอ่อเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อคืนแล้วร้านนี้
อ่าลองหรือยังเอามาให้ลองให้ยีลองก่อนดิ
โอ้โห แน่นอนร้อยแน่นอนเลยทีเดียว
เอามาใส่ใส่เลยชิมให้ชิมให้เลยครับ
นะครับ ครับมีไก่ฉีกอ่ามาดูหน้าตามีไก่ฉีกครับ
เดี๋ยวให้มันยีกินเลยครับ
ตอนนี้ เขากำลังทำให้ดูนะครับมีไก่ฉีก อันนี้คนฉีกไม่ได้ไก่ฉีกนะครับอ๋อเขาก็จะราดอย่างนี้
ไก่ที่
อ๋อไก่จะฉีกไว้แล้ว อันนี้นะครับ เป็นแบรนด์เป็นโลโก้ อ่า โอเคครับผม
แล้วตอนนี้ก็มีเส้นผักด้วยครับ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่
ครับผม
ก็เอาคนๆแล้วก็ทานได้เลย
โอ้โห นี่ครับอันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทอ่าย่อมเยานะครับราคาหกสิบบาทอ๋อเหรอ
แล้วตอนนี้มีเมนมาเส้นผักให้ลูกค้าเลือกครับ
อ๋อแล้วแต่จะเป็นเส้น
นี่เส้นมันม่วงครับแต่เส้น original ก็จะเป็นแบบนั้น
นะครับอ๋อนี่
นี่จะเป็นเส้นข้าวโพดเส้น
ให้ทีมงานยาซากัลลอฮุคอยรอนครับผม
แครอท
อันอันนี้ผมขออนุญาตฝากไว้ก่อนเนาะ
ได้ครับ
เอาเอาถือไปด้วยเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนกลับมา
อ่าได้จ้ะจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูร้านอื่นโอ้ใจดีมากนะครับพี่น้องของเรานะครับอันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย พัทยานี่เลยนะอ๋อคนพัทยานะครับนี่ครับ
มานะอย่าลืมนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมไปดูร้านอื่นนี่ครับโอ้โห อันนี้อะไรเอ่ย แม่ค้า อธิบายหน่อยทีเนี่ยโอ้โหน่ากินเดี๋ยวให้ทางทีมงานวิชแนลลองลองซูมดูแต่ละอย่างนะครับ โอ้โห
ค่ะสวัสดีนะคะจากครัวบังเดชอาหารมุสลิมระยองนะคะวันนี้เรายกครัวมาที่นี่เลยนะคะ
อันนี้
งานฮาลาลพัทยานี่เป็นเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วค่ะ แซ่บมากนะคะ
ดูหน้าตาแล้ว
ค่ะ ซื้อไปทานแล้วฟันหักเอามาคืนนะจ๊ะนี่เลยแบบนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นเนื้ออบซอสพริกไทยดำค่ะนะคะเนื้อก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยฉ่ำๆนะคะนุ่มทุกชิ้นนะคะนี่เลยเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นข้าวหมกนะคะของเราจะเป็นข้าวหมกสามสีเนาะข้าวหมกใบยานีนะคะจะเป็นไก่ข้าวหมกไก่ แบบนี้เลยนะคะ ข้าวหมกไก่เนาะ นะคะถัดมาก็จะเป็นข้าวหมกเนื้อค่ะ
หมกเนื้อ
ชิ้นใหญ่ๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ
หมกเนื้อหมกไก่ในชุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะข้าวหมกเนื้อหนึ่งร้อยค่ะข้าวหมกไก่เจ็ดสิบนะคะถ้าเป็นอาหารเนื้อจะเป็นหนึ่งร้อยหมดนะคะอันนี้ราดข้าวแปดสิบบาท นะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จ
มีมีอะไรครับ
ปลาหมึกทอด
อ๋อ
ค่ะ
ทอด
อร่อยมาก
คนระยองนะครับเชิญชิม
ค่ะใครผ่านมาผ่านเอ่อผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะ
ใน ในงานนี้
มางานนะคะ
นะครับที่
ฝากร้านด้วยนะคะ จากครัวบังเดชอาหารมุสลิมระยองนะคะ วันนี้มาเปิดครัวที่นี่นะคะ งานฮาลาลพัทยาค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ นี่ครับโหร้านนี้ยังไม่หมดนะครับลองดู อีกเยอะมาก นะครับอันนี้คือโป๊ะ
ค่ะ
คือโป๊ะหรือว่ากระโป๊ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อใช้ใช้อะไรคือโป๊ะ
คือโป๊ะ
นะเออ
ค่ะคือโป๊ะเมืองนาราค่ะ
นะครับจากนารานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวมีอะไรบ้างลอง ว่ามาเลยอันนี้เป็นเซตเซตเซตอย่างนี้เลยใช่ไหม
เป็นเซตใช่ค่ะเป็นชุดค่ะเป็นอาหารทานเล่นนะคะเหมาะกับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ชายหาดค่ะ
อันนี้จากจังหวัด
เป็นมีสามรสนะคะคุณพี่
อันนี้จากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
นาราที่ว่าจากของดีเมืองนารานะคะมีรสชีส
นราธิวาส
จะ mix เป็นรสชีสเป็นค่ะเป็นรสชีสแล้วก็อ่า
มีชีส
spicy นะคะแล้วก็ original ทานกับน้ำจิ้มนะคะเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชุดละเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
ค่ะเป็นสำเร็จรูปก็มีสามถุงร้อย
อ๋อ โอเค อ๋อสัน
ค่ะใช่
อันนู้นก็ทอดสดๆเลย
ทอดสดๆเลยค่ะ
หลังร้านนะครับ
ทานสดๆเลยค่ะหลังร้านค่ะ
นี่ได้ร้อนแน่นอนนะครับร้อนๆ
แน่นอนค่ะกรอบ
กินร้อนๆแล้วกรอบเลยข้าวเหนียวมะม่วง ยังยังไม่จบใช่ไหมครับข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โหร้านนี้มีมีแขกมุงครับไม่ใช่ไทยมุงแขกมุงครับแขกมุงสลามอะลัยกุมอัลลอฮ์ อธิบายดิมีอะไรบ้างนี่เชิญเชิญเชิญ
อ่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับวันนี้ในฐานะกรรมการจัดงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับภรรยารู้ว่า
ครับผม
อิหมัมมาสามวันนะครับก็ขอมาขายของด้วยนะครับวันนี้ก็มีร้าน นะครับกาแฟโกโก้ชาดำมะนาวนะครับแนะนำเลยปังเย็น
ปังเย็นนะ
นะครับปังเย็นนะครับหนึ่งเดียวนะครับในตรงนี้มั้งนะครับที่อร่อย
อ๋อเย็น
ต้องบอกเลยว่าอร่อยเย็นฉ่ำ
นี่นี่แก้วแก้วนี้ยี่สิบห้าบาทนี่อะไรน่ะ
นะครับ อันนี้กาแฟกาแฟร้อนครับ
เอาก็
กาแฟร้อนชาร้อนถ้าเป็นเย็นก็สามสิบห้าบาทครับ สามสิบห้าบาทแล้วก็มีเป็นถังครับอาจารย์ครับ
เป็นถังเลยนะ
เป็นถังเลยห้าสิบห้า
ห้าห้า
อันนี้กินคุ้มเลยครับกินอิ่มนะครับก็
กิน เลย
ฝากร้านนะครับท่านใดที่มาเที่ยวงานวัฒนธรรมตะวันออกนะครับชายหาดพัทยาวันนี้ผมฝากร้านชามินด้วยนะครับมัสยิดอนุสนาบ่อน้ำนะครับร้านชามินของอิหมัมริดวานวงศมันนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับยาซาก็ลอไครอนครับ
ครับผมต้องขอบคุณท่านอิหม่ามริดวานวงศมันด้วยนะครับแหมเห็นปีนๆอยู่ <laughs> นี่ครับฝากร้านนะครับแล้วก็มากันครับชื่นฉ่ำแน่นอนนะครับอันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลโอ้โห ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรใครจ้าจากไหนเนี่ย อ่าชลบุรี อยู่อยู่ตรงไหนของชลครับ
ค่ะ อยู่พนัสนิคมค่ะ
พนัสนิคมนะอันนี้ปลาไหลนี่
ค่ะ
ได้แต่ใดมา
ซื้อมา
สั่งซื้อมาเลยนะ
ค่ะ
โอ้แล้วชุดเท่าไหร่ปลาไหล
ชุดอ่าราดข้าวแปดสิบเป็นกับข้าวร้อยยี่สิบจ้ะ
ราดข้าวแปดสิบ เป็นราคาร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แน่นอนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นตามสั่งนะตักราดตักราดเอา
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะตักราดเลยค่ะ
ครับผมปรุงปรุงเสร็จหลังร้านเลยนะครับอ่าแล้วก็มีร้านต่างๆอีกตอนนี้ก็ทยอยตั้งถึงแม้แต่ทยอยตั้งนะครับก็จะมีร้านที่เปิดจำหน่ายแล้ว เห็นไก่แขวนเป็นตัวเลยครับนี่
ชิคเก้น
สลามอะลัยกุมครับผม
ผู้มุสลามจ้า
อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้าน จุลีข้าวหมกไก่อยู่สุเหร่ามัสยิดนูรุนยากีน
เนินพับหวาน
ในน้ำหวาน
นะ
อิหมัมล้อสงบเสะเฮง
นี่ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
ประธานใช่
นะครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
นะครับผม
กับจุลี
มาออกร้านนี่เลยขายขายอะไรครับ
ใช่ ขายมีข้าวหมกข้าวมัน
ข้าวหมกข้าวมัน
จ้าแล้วก็ข้าวไก่ ไก่ทอด
ข้าวหมกเท่าไหร่ข้าวมันเท่าไหร่
ข้าวหมกหกสิบ จานละหกสิบ
อ่าข้าวมันก็หกสิบ
เหมือนกัน
เหมือนกันราคาเดียวกันอ่าโอเคนะครับร้านนี้จากเนินพบหวานของอร่อยนะครับอยู่ในซอยเนินพบหวานเยอะแยะเลยอ้าวคลายร้อนครับนี่คลายร้อนโอ้โหดูแพคเกจจิ้ง
จ้า
แน่นอน อันนี้อะไรเนี่ยน้ำแข็งใส
ไม่เอา
ใบจากนะ นี่ เราสวยอยู่แล้ว <laughs> มีเมนูหลากหลายมากมายเลยนะครับโอ้นี่ร้านน้ำแข็งใสอ้าวนะครับจะเห็นบรรยากาศตรงนี้นี่ครับชลบุรีมาแล้วต้องมีกระบอกข้าวหลามใช่ไหมแต่อันนี้เป็นกระบอกใส่น้ำ นี่ครับกระบอกใส่น้ำ นี่กระบอกเท่าไหร่ครับเนี่ย นาเดีย น้ำชง อ่ากระบอกไม้ไผ่โอ้โหแน่นอน แน่นอนเลยนะครับกระบอกไซส์ M ห้าสิบบาทกระบอกไซส์ L หกสิบบาทอันไหนคือไซส์ M อันนี้เล็กหน่อยอันนี้ไซส์ L อ่าว่าไปนะครับแม่ค้ากำลังอ่าชลมุนอยู่อันนี้ข้าวยำปักใต้ นะครับอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ ปักใต้มาจากมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะข้าวยำปักใต้เนี่ย
เป็นคนสงขลาค่ะ
เป็นคนสงขลากินข้าวแล้วไหม
ค่ะ กินแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ข้าวยำค่ะข้าวยำข้าวยำปลา
กินแล้วอันนี้ข้าวยำใช่ไหม อ่าสูตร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 จาก
สูตรจากสงขลาเลยค่ะ
สงขลาเลยนะโอ้โหหน้าตาข้าวยำนะครับ
ใช่ค่ะ ข้าวยำค่ะ
นี่ ร้านข้าวยำแล้วมีไก่ด้วย
แต่อันนี้ไก่อบโอ่งเป็นของ
ไก่อบไหนเขาโชว์ไก่อบหน่อยครับนี
สูตรเบตง่เลยค่ะ
สูตรเบตงนะไหนสัมภาษณ์ไก่นี่ไก่ไก่ไก่พูดได้ไหม
เอ๊ะไก่ได้ค่ะ
ไก่พูดได้ไหมครับ
ไก่ไม่พูดนะแต่คนขายพูดแทน
เองใช่ค่ะ
อันนี้ไก่เบตง
ใช่
โอ้นี่
สูตรสมุนไพรล้วนๆเลย
สมุนไพรไก่เบตงนี่ตัวใหญ่ใหญ่ๆเนาะ
ใช่เราจะใช้ไก่ตัวใหญ่ถ้าไก่ตัวเล็กมันจะไม่อร่อยแล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่องสมุนไพรทั้งหมด
อ๋อ โอ้โห เครื่องสมุนไพรเลยนะ
ใช่ค่ะเครื่องนี้มีแต่แบบว่ากินเข้าไปแล้วก็แบบ
อืม
อร่อยเลย
พอกินแล้วติดใจกินตัวเดียวไม่ได้ต้องกินสองตัวสาม
ใช่ใช่
นะอันนี้ไก่
ตัวนะครับ
ตามงานตามงาน
ตัวนี้สั่งสั่งสั่งมาเลยว่าสั่ง
ใช่จางไว้เลยค่ะ
อืม
ตามงานนี่เราจะขายถ้างานหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยตัว
แค่นั้นเองแต่ว่า
ใช่วันเดียว
วันเดียวอ๋อวันเดียวนะ
วันเดียว
วัน
วัน
โอ้โห
เดียว แล้วก็เดือนถือศีลอดก็จะขายอยู่หน้าบ้าน
ครับ ได้
ทุกวันอยู่ตอนนี้อยู่พนัสนิคมค่ะ
ตรงไหนครับตรงไหนร้านอยู่ไหน พนัสนิคมนะ
อยู่สุเหร่าเขาศรีพระธาตุ
อ๋อพนัสนิคมนี่มาหลายร้านมาก
ใช่ค่ะอยู่ก็เขตนี้หมดเลย
นะตอนตอนนี้ ตกตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละสามร้อยค่ะ
ตัวสามร้อยนะ
ไม่แพงมีแต่เนื้อ
โอ้ยถูกมากเลยเนี่ยสามร้อยเนี่ย สามร้อย
ถูกมือถูกปากแล้วก็ถูกใจด้วย
อ๋อนี่เอาละ
สามถูกเลยค่ะ
ครับทุกท่านก็ราคาสามร้อยก็จะมีสามถูกนะครับถูกเนื้อถูกปากถูกใจถึงตั้งราคาไว้สามร้อย <laughs> สุดยอด ไปครับผมขอบคุณมากนะครับร้านไก่ไขข้อข้องใจให้เรานะครับว่าราคาสามร้อยมาจาก สามคำด้วยกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี ร้านต่างๆมากมายเลยทีเดียว มาตอนนี้ ได้ดูว่าวด้วยนะครับมี ให้ชมกันนะครับ ร้านลูกชิ้น ต่างๆชิ้นทอดนะครับ อันนี้ก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบังซา บังซาเองเลยไหม
ครับผม
นี่บังซาเจ้าของร้าน วัยรุ่นวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวใช่ไหมบังซาวัยรุ่นสร้างตัวนะครับอายุน้อยร้อยโรค
ใช่ใช่ <laughs> อืม
บังซามีอะไรมั่งที่ร้าน
อ่าจะมีไส้กรอกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีข้างเคียงจะมีขิงมีพริก
อืมโอ้ยขิงนี่ดองเองปะ
ครับผักครับผม อ่าขิงซื้อมาครับ
ซื้อมานะเป็นเป็นเป็นร้านที่เรารับรับโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับผมแต่ ใช่ ใช่ครับขิงพิเศษร้านอิสลาม
อ่า อ่าโอเค
ครับผม
แล้วก็กินเขาขายเป็นชุดใช่ไหม
เป็นชุดครับบัง
ชุดชุดละเท่าไหร่
อ่าชุดเล็กห้าสิบครับ
ชุดเลี้ยงห้าสิบ
ชุดเล็กห้าสิบสองขีดเจ็ดสิบแล้วก็มีสามขีดร้อย
อืม อืม อืม
มีครึ่งโลมีหนึ่งโล
อ๋อวัดชั่งกิโลเอา
ใช่ ใช่ครับผมช่าง
ชุดเล็กกับชุดใหญ่เนี่ยเปลี่ยนแค่ถุงใช่ไหมแต่ปริมาณ
อ่ะ เอา เออ
มาลองมาลองบางซานะจะอยู่ไกลซะหน่อย
เออครับผม ครับไกลหน่อยอร่อยแน่ครับ <laughs>
นะครับเดิน อ่านี่ไกลไกลหน่อยอร่อยแน่บางซานะครับมาเจอกันที่นี่นะครับเอาไปดูร้านอื่นครับ
ครับ
ช่องทางดิสกีเยอะๆเยอะๆกำลังนี้นะครับกินง่ายขายคล่องนะครับอันนี้คือ อะไรครับเนี่ย
เมี่ยงเมี่ยงกุ้งเมี่ยงเนื้อสลัดผักสลัดผลไม้แซนด์วิชค่ะ
จากครัวดารุ่นฮาดียะ
บ้านบึงตะกูจ้ะ
บ้านบึงตะปู
บ้านบึงตะปูอยู่ที่ชลบุรีนะ
ชลบุรีค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสลัด
สลัดผลไม้
สลัดผลไม้สลัดผักค่ะ
สลัดผัก
อ๋อ
เมี่ยงกุ้ง
โอ้โหนี่
แซนด์วิช
มีแซนด์วิชด้วย
ค่ะ แซนด์วิช เมี่ยงกุ้ง
เมี่ยงกุ้งนะครับชุดเท่าไหร่ครับชุดนะ
ค่ะ
เมี่ยงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เมี่ยงหนึ่งร้อยห้าสิบ
ทั้งกุ้งทั้งเนื้อ
อันนี้
สลัดหกสิบ
แซนด์วิช
หกสิบ
สลัดหกสิบบาทแซนด์วิชห้าสิบบาท
แซนด์วิชห้าสิบบาทอ้าว
จ้ะแล้วก็จะมีข้าวเกรียบปลายี่สิบห้า
ข้าว
ห้า
บาท
ข้าวเกรียบปลายี่สิบห้าบาทนะฮะโอเคครับผม
บาท ฝากร้านด้วยค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ
ได้ครับ
ครัวดารุณฮาดิยะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผมนี่ อันนี้นะครับก็เอามาซื้อง่ายๆใส่ถุงไปนั่งทานกันได้นะครับ ไปดู ร้านอื่นนะครับ นี่ โกมัดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ชิมก่อนปรุงนี่แน่นอนทีเดียวนะครับอ่ะอธิบายหน่อยที่ชิมก่อนปรุงเป็นยังไง
เพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วค่ะ
อร่อยอยู่แล้วมีอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยว
ใช่ เข้มข้นมีหมายถึงว่ามีเนื้อตุ๋นค่ะแล้วก็มีเอ็นมีลูกชิ้น
อืมนะอันนี้ก็ถ้วยละเท่าไหร่เอ่ย
ถ้วยละหกสิบค่ะพิเศษแปดสิบ
หกสิบพิเศษแปดสิบโอเค
แล้วก็มีข้าวหน้าเนื้อตุ๋นด้วยนะคะ
อ๋อนะครับก็เชิญคนมา
อืม ค่ะเชิญมากินได้เลยค่ะอร่อยมาก
โอเค อร่อยมากร้านนี้นะครับดูกันต่อไป อันนี้ เป็นร้าน ที่เกี่ยวกับยำเนาะ ร้านนี้ร้านอะไรครับเนี่ยทำอะไรบ้าง
ตาตำยำค่ะ
นิตานิตาขายทั้งตำทั้งยำ
ค่ะแล้วก็มีข้าวไข่ข้นด้วย
อันนะ อ๋อนี่ข้าวไข่ข้นนี่ก็คือสั่ง
ค่ะ
ใส่เอง
ไม่เดี๋ยวจะคือทำมีทั้งไข่ข้นห่อหมกทะเลไข่ข้นปูอัดไส้กรอกไก่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ดามีร้านประจำอยู่ปะ
มีค่ะขายอยู่ที่เอ่อมัสยิดนูรุนยากีนซอยเนินพระบาท
อยู่ที่ไหนครับ นุ่น อ๋อนมพกหวานโอ้นมพกหวานมีของขึ้นชื่ออร่อย
ได้ค่ะ
นะครับเชิญชวนเชิญชวนมา
<laughs> ทำดีละ เชิญ ค่ะถ้าเอ่อคิดถึงส้มตำคิดถึงร้านนิตาซอยเนินพระบาทมัสยิดนูรุนยากีนจ้ะ
ครับแต่ว่าสามวันนี้จะอยู่ที่พัทยากลางอ่านะครับมาเที่ยวกัน
<laughs> ที่นี่ค่ะที่นี่ จ้ะติดตามได้ที่นี่นะ
โอเค
<laughs> อย่าไปที่สุเหร่านะสุเหร่าไม่มีวันนี้ขอบคุณค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับร้านนิตาอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ครับผม นี่มีอีกหลายๆร้านสลามอะลัยกุ้มครับผมอันนี้มันฝรั่งทอด
อันนี้เป็นสเต็กจ้ะเป็นสเต็กมี
อ๋อเป็นสเต็ก
จ้าเรามีทั้งสเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กปลานะจ๊ะอันนี้จะเป็นสเต็กเนื้อ
นี่
นะครับมีครบสูตรเลยมีเฟรนช์ฟรายมี สลัดให้นะจ๊ะแล้วก็ซอสต่างๆแล้วก็มีสเต็กไก่พริกไทยดำนะจ๊ะ
อืม
สเต็กไก่พริกไทยดำนะจ๊ะก็จะมีเหมือนกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับผมอร่อยครับ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไก่ร้อยยี่เนื้อร้อยห้าสิบแต่ของเราเป็นเนื้อโคขุนแท้นะจ๊ะก็คือเลี้ยงเองทำเองเชือดเอง
โอ้
ทำทุกอย่างแล้วก็คัด
กินแล้วก็กินเอง
กินเองด้วยขายด้วย <laughs> มันอร่อยก็เลยเอามาขายให้คนได้ลองทานกันดู
อ่า ก็ลองชิมดูลองชิมดูแล้วนี่มีถ้วยรางวัลการันตีด้วย
ครับครับ ใช่ครับผมเป็นถ้วยรางวัล
เป็นถ้วยอะไรครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นถ้วยเกี่ยวกับ ที่ว่าผ่านการ ประกวดอาหาร
อืม
เกี่ยวกับเนื้อ
อืม
ความนุ่มของเนื้อและอะไรต่างๆนะครับ
ครับ นี่เป็นถ้วยรางวัล
น่าน่าจะเป็นใบนู้นอันนี้ฮะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับมอไซค์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม
อ๋อ
ทั้งสองถ้วยสามถ้วยนะครับ
นี่ มีถ้วยรางวัลการันตีด้วยนะครับความอร่อยของร้านนี้แน่นอนนะครับมา
นุ่มแน่นอนนะครับอันนี้ร้านเรามีประจำอยู่นะครับ
มาชิม นะ อยู่ที่ไหนครับผม
ร้านผมอยู่ที่ ชลบุรีในตัวเมืองนะครับชื่อร้านสเต็กอาไบนะครับผม search ไปได้เลยปักหมุดไปได้เลยครับสเต็กอาไบชลบุรีนะครับไม่อิ่มไม่อร่อยนะครับไม่เก็บตังค์นะครับไปดูถาดผมจานเบลเลอร์เฮอร์เลย เนื้อเนี่ยผมใส่ให้เต็มถาดเลยนะครับสลัดผักเฟรนช์ฟรายมีหมด นะครับคุ้มครับไปทานร้านผมคุ้มนะครับไม่แพง นะครับที่ร้านก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันแหละครับผมไม่แพง
ครับผมสเต็กอาไบนะครับก็
ชลบุรี
เชิญเข้าไปนะครับอยู่ที่ชลบุรีแน่นอนครับไม่อร่อยไม่คิดตังค์
ครับไม่อร่อยไม่คิดตังค์จริงๆครับ
แต่ถ้าอร่อยแล้วก็คูณสอง
ครับเบิ้ลเบิ้ลไป
<laughs> ขอบคุณมากครับอาไบครับผม
ยาซาคาลอครับ
เดี๋ยวไปทั้งต่อครับกุสลามตุลากาตู โอ้โหมีอีกเพียบเลยนะครับในโซนนี้ ตอนนี้ ร้านค้านะครับข้าวยำแหนมนะฮะอันนี้ก็เป็นข้าวยำแหนมข้าวยำแหนม ขายประจำอยู่ที่ไหน
ขายประจำอยู่มัสยิดฮารุนมุตตอฟาครับอยู่แถว
อาซุมุตฟาอยู่ตรงไหน
ปกฟ้าครับเกาะเกาะจันทร์พนัสนิคม
เอาบรรทัดนิคมนะครับก็เป็นยำแหนม
ใช่ ใช่ครับ
สูตรเด็ดมันอยู่ตรงไหนครับยำแหนมเนี่ย
สูตรเด็ดอยู่ที่คนเดียวใช่ครับอยู่ที่อันนี้
อยู่ที่คนยำ นี่อ๋อเป็นลูกๆนี่นะ
ที่อันนี้ใช่อันนี้จะเป็นสูตรสูตรที่ทางเราคิดคนเอง
นี่ความลับมันอยู่ที่ลูกกลมๆมันนี้
ใช่ครับจะเป็นสมุนไพรใช่แต่ถ้าเกิดทั่วไปก็เหมือนกันแหนมเหมือนกันครับอันอื่นเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่
แต่สูตรลับอยู่ในนี้
ใช่อันนี้เราจะ
จะ รับยังไงเนี่ยให้มาชิมเอา
<laughs> ใช่ครับผม
หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทขอบคุณมากนะครับ นี่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเยาวราชค่ะ
อันนี้ เส้นปลาเยาวราชเป็นคนเยาวราชหรือเปล่า
ใช่ค่ะสูตรเยาวราช อ๋อเป็นคนชลบุรีค่ะใช่ค่ะแต่ได้สูตรจากเยาวราชมาค่ะ
ชลบุรีนะ อ๋อนี่นี่นี่มันต้องไปถึงเยาวราช
ค่ะอันนี้น้ำซอสต้มยำนะคะสูตรเฉพาะของร้านค่ะ
อ๋อนี่ครับแล้วอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อันนี้ซอสเย็นตาโฟค่ะ
เย็นตาโฟ อ่าเย็นตาโฟดู
ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลามีน้ำใสมีต้มยำมีเย็นตาโฟมีโฟยำค่ะ
โอ้นี่ หลายอย่างครับ
ใช่ค่ะ
มี มีมีเส้นให้เลือกไหม หรือว่า
อ๋อเส้นปลาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เป็นเส้นปลาอย่างเดียว
ใช่ค่ะถ้าจะเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กก็ไว้ทานปากซอยบ้านก็ได้
อ๋อนี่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 
แต่แต่มาถึงพัทยามาทานเส้นปลาค่ะ
นี่เส้นปลานะครับ
<laughs> ค่ะ
ร้านประจำเลยอยู่ตรงไหน
อ๋อออกบูธอย่างเดียวค่ะ
เอาพุทธอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องหากินตามงานต่างๆนะครับอ้าวฝากเชิญชวนพี่น้องผ่านเพจ Ameer Channel
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะอยู่หน้าโรงแรมฮาร์ดร็อกนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับมาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะสั่งเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นกลางเลยไม่มีนะครับ มีเส้นปลาอย่างเดียว นี่มาถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้วผมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเวลาจะกลับบ้านเนี่ย ต้องมีขนมเนี่ย
อืม
ขนมจาก ขนมจาก
ใช่
ขายยังไงครับเนี่ย
มัดละยี่สิบห้าจ้ะ
มัดละยี่สิบห้านะ
ครับ
นี่อันนี้หนึ่งมัดนะครับ ยี่สิบห้าบาท โอเค อ่าแล้วมีอันนี้มีข้าวหลามข้าวหลามหนองมนหรือข้าวหลามที่ไหน
น้องน้องปลาไหลแปลงยาว
หนองปลาไหล <laughs> น้องหนองปลาไหลสะพานยาว
น้องปลาไหลแปลงยาวจ้ะ
เอาแปลงยาวนะ ก็จะเป็นอันนี้ชุดเท่าไหร่
ชุดละร้อยจ้ะเป็น
ชุดละหนึ่งร้อย
ข้าวหลามช็อต
ครับผมนะเป็นของฝากได้อ่านี่นะครับ หรือว่าซื้อกินในงานก็ได้ มีหลายร้านอันนี้จะ ห่อหมก สามห่อร้อยหมกอะไรจ๊ะ
ปลาโชกุนค่ะ
ปลาละ
ปลาโชกุน
ปลาโชกุนโอ้โหได้ยินแต่เขาเรียกว่าอะไรนะส้มโชกุนอันนี้ปลาโชกุนเป็นยังไงเนื้อปลา
เป็น เนื้อขาวๆค่ะ
อร่อย
ค่ะ
รสชาติจัดจ้าน
ค่ะ
แน่นอนครับ หมกนะครับสามห่อร้อยนะเรียนเชิญนะครับ มี ร้านน้ำร้านต่างๆนะครับมากมายนี่คือ งานที่จัดขึ้นที่พัทยากลางนะครับงานมหกรรมวัฒนธรรมมุสลิมถิ่นตะวันออกนะครับ